สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมสุขุมในช่องสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีทรัพย์สวยๆนำเสนอเป็นประจำนะครับวันนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านแลนซีโอนะครับเคหะร่มเกล้า64นะครับก็เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นหลังมุมนะครับ หลังนี้นะครับไปชมกันเลยครับ นี่เลยนะครับหลังนี้เลยนะครับ ก็เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นหลังมุมนะครับรีโนเวทให้แล้วนะครับสวยๆหมู่บ้านแลนซีโอนะครับ เคหะร่มเกล้า64หมู่บ้านนี้ในเครือของลลิน Property นะครับก็เป็น Developer Grade A อยู่แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำเนื้อที่54ตารางวานะครับ นี่นะครับตรงนี้ใกล้อะไรบ้างนะครับ ใกล้ บิ๊กซีเคหะร่มเกล้านะครับประมาณกิโลครึ่งถ้าจะไปตลาดก็ตลาดเกรียงไกรน่าจะใกล้ที่สุดนะครับตลาดเกรียงไกรก็ประมาณ2กิโล ออกไปถนนร่มเกล้านะครับ จากตัวบ้านออกไปถนนร่มเกล้าเนี่ยประมาณ5กิโลนะครับ ใครที่ใช้ Airport Link นะครับเดินทางไปทำงานภายใน ตัวเมืองนะครับก็ Airport Link ลาดกระบังนะครับประมาณสัก9กิโล เดินทางประมาณไม่เกิน10นาทีน่าจะถึงนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิก็ประมาณ12กิโลนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับการเดินทางสะดวกสบายนะครับ ในเคหะร่มเกล้าเนี่ยมีตลาดเยอะนะครับประมาณ 3-4 ตลาดนะครับห้างเฮิงอะไรนี้เยอะมากนะครับ หาของกินง่ายนะครับ ด้านหน้านะครับต่อเติมให้แล้วนะครับมี ทำหลังคาให้จอดรถในบ้านได้เนี่ย เท่าที่ดูน่าจะจอดได้3คันนะครับ พื้นปูกระเบื้องให้แล้วสวยๆนะครับแบบนี้เนี่ยขึ้นตรงนี้2คันนะครับแล้วก็เยื้องไปด้านซ้ายเนี่ยได้อีก1คัน หลังคาก็เป็นโครงเหล็กนะครับ หลังคาเมทัลชีตโครงเหล็กแบบนี้ พื้นปูกระเบื้องครับหลังนี้ <coughs> มีพื้นที่โดยรอบนะครับเดินได้รอบเลย นี่นะครับกว้างๆแบบนี้เลยนะครับด้านหน้านะครับ นี่ จอดทางนี้ได้อีก1คันนะครับ ก็จอดรถในบ้านได้น่าได้3คันนะครับสบายๆเดี๋ยวผมพาเดินรอบบ้านกันก่อนรักกันนะครับด้านนี้เป็นพื้นดินนะครับโรยหินไว้ จัดสวนโยมเพิ่มเติมได้นะครับปูทางเดินมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสวยๆแบบนี้ ด้านหลัง ตีระแนงเพิ่มความสูงของกำแพงนะครับก็ ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ นี่นะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะครับด้านหลังก็เป็น ปูกระเบื้องไว้เป็นลานซักล้างได้นะครับตรงนี้ นี่ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งก็ ตีระแนงเพิ่มความสูงเช่นกันนะครับก็ระดับเดียวกันประมาณ1เมตรนะครับ นี่เดินได้รอบบ้านนะครับหลังนี้ <coughs> ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ หน้าบ้านกว้างมากเลยนะครับ ไปตามผมไปชม ภายในบ้านกันต่อนะครับ ประตูหน้าบ้านนะครับก็เป็นบานสไลด์กระจกแบบนี้ ไปครับไปดู ภายในบ้านกันนะครับเข้ามาถึงโถงชั้นล่างเนี่ยพื้นก็เป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่นะครับ60 x 60 เซน สีเทาอ่อนๆนะครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉับเรียบแบบนี้เพดานสูงอยู่นะครับ ดูโปร่งอยู่ ห้องน้ำจะมีชั้นล่าง1ห้องนะครับชั้นบน1ห้อง นี่ห้องน้ำอยู่ด้านนี้ ห้องน้ำชั้นล่างอยู่นี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นชั้น2มีประตูทางออกตรงโรงจอดรถนะครับเข้าออกทางนี้ก็ได้นะครับ มาดูห้องน้ำชั้นล่างกันก่อนนะครับห้องน้ำชั้นล่างเราก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์นะครับ ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้นะครับเป็นของใหม่หมดนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ถัดมามาดูครัวนะครับครัวก็ต่อเติมทำเคาน์เตอร์ครัวเพิ่มให้นะครับแล้วก็มี ซิงค์สแตนเลสนะครับ1หลุมแถมให้แล้วก็ เตาแก๊ส2หัวนะครับแถมให้ติดตั้งเครื่องดูดควันให้เรียบร้อย มีตู้แขวนให้ด้วยนะครับแบบนี้ เคาน์เตอร์ก็เป็นรูปตัว L นะครับลายไม้แผ่น top ลายไม้ ด้านหลังตรงนี้เป็นประตูออกไปด้านหลังนะครับเป็นลานซักล้างด้านหลังที่ผม พาเดินดูเมื่อสักครู่นะครับ ไปชมชั้น2กันต่อได้เลยครับ ตรงนี้เป็น ห้องใต้บันไดนะครับไว้เก็บของได้นะครับ ไปชมชั้น2กันครับ ขึ้นมาถึงชั้น2นะครับบันไดเป็นโครงสร้างคอนกรีตนะครับพื้นไม้ ขึ้นมาถึงชั้น2เนี่ยพื้นก็ปูใหม่นะครับเป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่60 x 60 เซนลายไม้ แบบนี้นะครับ เดินตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ของหลังนี้นะครับ ห้องนี้มีตู้เสื้อผ้า built-in นะครับแถมให้ด้วยนะครับนี่โทนสีขาวแบบนี้นะครับ หลังใหญ่ๆเลยแล้วก็ตรงนี้จะเป็น โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ไปดูตู้เสื้อผ้ากันหน่อยตู้เสื้อผ้าเป็นบานสวิงแบบนี้นะครับ โทนสีขาวทั้งข้างในข้างนอกเลย อันนี้เป็นห้อง Master Bedroom นะครับก็ เต็มพื้นที่ฝั่งด้านนี้เลยนะครับตั้งแต่หน้าบ้านถึงท้ายบ้าน ห้องใหญ่มากนะครับ ด้านหน้ามีประตู เป็นบานสไลด์นะครับเปิดออกไปก็จะเป็น ระเบียงด้านหน้านะครับแบบนี้ นี่เลยนะครับ ออกมานอกระเบียงแล้วลมเย็นมากเลย หันกลับไปเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันต่อนะครับ นี่เลย ห้องน้ำชั้นบนนะครับมีประตู 2 บานนะครับเข้าจากทางห้องนอนใหญ่เนี่ย1บานแล้วก็เข้าจากทางโถงบันได1บานนะครับแบบนี้ ไปดูห้องน้ำกันนะครับ นี่ก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ ห้องน้ำฝักบัวเปลี่ยนให้เป็นของใหม่หมดนะครับ นี่คือห้องน้ำชั้นบนนะครับห้องน้ำมี2ห้องชั้นบน1ห้องชั้นล่าง1ห้องนะครับ ห้องนอนมี3ห้องนะครับอยู่ชั้นบนหมด หันหลังกลับมาจะเป็นโถงบันไดชั้นบนนะครับแบบนี้ นี่เลยนะครับหมู่บ้านแลนซีโอนะครับเคหะร่มเกล้า64ในเครือลลินพรอพเพอร์ตี้นะครับ นี่เลยนะครับตรงนี้ทำเลดีนะครับหาของทาน ง่ายตลาดเยอะครับ 3-4 ตลาดนะครับในเคหะร่มเกล้าเนี่ย ไปดูห้องถัดไปนะครับห้องนี้ห้องที่2นะครับ ห้องนี้จะอยู่โซนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ นี่เลยนะครับก็มีหน้าต่าง2ชุด เป็นบานสไลด์นะครับ เพดานชั้นบนก็จัดว่าสูงอยู่นะครับดูโปร่งอยู่ ถัดมาดูห้องที่3ห้องที่3นะครับห้องนอนที่3เนี่ยก็จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านนะครับแบบนี้ ก็ประมาณ 4x4 ได้นะครับ ห้องที่3นะครับเนี่ยห้องที่3ก็สำหรับท่านใดที่ทำงานแถวนี้นะครับแถวเคหะร่มเกล้าแถวสนามบินสุวรรณภูมิทำงานโดยใช้ Airport Link ลาดกระบังนะครับ หลังนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีนะครับก็ใครดูคลิปนี้แล้วชอบบ้านหลังนี้ก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ @home4 นะครับ @home บ้าน แล้วก็เลข4นะครับสำหรับรีวิวบ้านรีโนเวทสวยๆหลังนี้นะครับหมู่บ้านแลนซีโอ เคหะร่มเกล้า64นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย